ข่าวด่วนกับทุกคน อัปเดตผลคะแนนอิกกี้อวอร์ด 2024 กันหน่อยครับ ล่าสุดครับทุกคนมีคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยมาแรงมากๆ แล้วก็น่ากลัวสุดๆนะครับสำหรับผลคะแนนอิกกี้อวอร์ด 2024 ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังทิ้งห่างกันแบบโอ้โหขาดรอยกันอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจครับทุกคน เพราะมีศิลปินคนหนึ่งที่กำลังนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้คะแนนเนี่ยพุ่งมาเรื่อยๆครับทุกคนนั่นก็คือคุณแอนอรดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นศิลปินมหาชนที่ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยก็คือแบบเหนียวแน่นนะครับตอนนี้นะครับผลคะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นอันดับที่1นะครับ 8,100 คะแนนครับทุกคนโอ้โหนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ให้กับน้องนะครับเข้าไปกดกันได้เรื่อยๆเลยนะครับอันดับที่2ครับทุกคนเป็นคุณแอนอรดีครับซึ่งกำลังทะยานสู่ 5,000 คะแนนนะครับซึ่งมาไวมากๆเมื่อวานนี้คุณแอนเนี่ยอยู่ที่ 4,000 นะครับทุกคนตอนนี้คะแนนคุณแอนเนี่ยไหลเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นแฟนคลับของคุณแอนอรดีนะครับก็ไปกดไลค์ให้คุณแอนได้นะครับนะต่อมาครับทุกคนอันดับที่3นั่นก็คือน้องอ๊ะอายนะครับน้องอ๊ะอายเสียงวิหกเนี่ยอยู่ที่ 4,000 นะครับ200 คะแนนซึ่งเมื่อวานนี้คะแนนเท่ากันกับคุณแอนอรดีนะสำหรับน้องอ๊ะอายเนี่ยแต่คุณแอนเนี่ยพุ่งมาเลยนะพุ่งมาเลยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้FC แฟนคลับของคุณแอนเนี่ยก็คือกำลังแบบว่า แชร์กันลงด้อมลงด้อมลงด้อมเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนะครับก็ไปแชร์ลงด้อมลงด้อมลงกลุ่มบ้านฮักเรื่อยๆครับทุกคนจะทำให้แบบว่าคนที่เพิ่งเห็นหรือว่าคนที่ยังไม่เห็นเนี่ยเข้ามากดไลค์เรื่อยๆแต่ตอนนี้คะแนนของน้องก็คือยังทิ้งห่างแล้วก็ขาดรอยกันอยู่ครับทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนผลคะแนนโหวตของอิกกี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ 16 นี้นะครับทุกคนซึ่งเป็นวันบวงสรวงภาพยนตร์เนาะก็อาจจะมีข่าวดีที่เพจอิกกี้ขยี้ข่าวเนี่ยจะมาแบบว่าอัปเดตผลคะแนนอาจจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่ได้อันดับที่1เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจครับทุกคนเดี๋ยวอิมจะปักหมุดไว้แล้วกันเนาะใครเป็นแฟนคลับของใครก็เข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลคะแนนทั้งหมดว่าตอนนี้นะครับใครเท่าไรอะไรยังไงบ้างซึ่ง1ใน3แน่นอนอยู่แล้วอิมอัปเดตไปเมื่อกี้เนาะอุ๋งอิ๋ง1แอนอรดี2อ๊ะอายอันดับที่3นะครับตอนนี้คุณใหม่พัชรีครับทุกคนคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 นะแล้วก็คุณลำไยไหทองคำ 3,400 คะแนน นะครับยูกินะครับ 1,700 คะแนนครับทุกคนแล้วก็ทางด้านอุ๋งอิ๋งตอนนี้นะครับอยู่ที่ 8,100 คะแนนนะบิวจิตรจริยานะครับ1,400 คะแนนครับแล้วก็นุ่นธิดาพรนะครับอยู่ที่ 1,700 คะแนนอาอาย 4,200 คะแนนก้อยชลินีนะครับ811 คะแนนนะครับทุกคน อ่ะใครที่เป็นแฟนคลับใครก็สามารถเข้าไปนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคนซึ่ง คุณกี้นะครับเขาได้มีการโพสต์เอาไว้นะเขาบอกว่าโห อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับแซงขึ้น top 1จากครึ่งชั่วโมงแรกอยู่ top 5สุดยอดเด็กเรานี่เก่งทุกคนเลยนะครับเจ้าตัวเล็กอาอาย top 2นะครับแฟนๆแน่นมากนะทุกคนโอ้โหอ่ะอันนี้ทุกคนก็เข้าไปโหวตกันได้เรื่อยๆนะตอนนี้วันที่10แล้วอีก6วันนะครับทุกคนก็อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ นะครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้กับเพจแม็กกี้ของเราเนี่ยและแม็กกี้ตอนนี้คือหาสปอนเซอร์อยู่นะในการมอบรางวัลให้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคน เราอย่าไป ด้อยค่ากับรางวัลอะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนมาสิ่งหนึ่งเลยที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นก็คือความเป็นมหาชนนะครับความเป็นแบบว่ารวมพลังของ FC แฟนคลับจริงๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นรางวัลมงกุฎสาวน้อยบ้านนาอะไรต่างๆครับทุกคนที่เปิดโหวตขึ้นมาแล้วมีศิลปินที่เราชื่นชอบถ้าศิลปินที่เราชื่นชอบได้คะแนนสูงสุดนั่นคือความภูมิใจครับแม้จะเป็นรางวัลระดับประเทศหรือเป็นหางแถวระดับประเทศรางวัลไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนที่ ศิลปินของเราได้รับการโหวตนะครับเชื่อว่า แฟนคลับนี่แหละทุกคนคือมันคือความภูมิใจนะครับมันคือความภูมิใจจริงๆนะอย่างอิมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยด้อยค่ารางวัลไหนนะครับทุกคนอย่างรางวัลล่าสุดที่บางคนไปคอมเมนต์แบบว่ารางวัลไม่สมเกียรติ จัดงานเลยได้ไหมอะไรแบบนี้มิมมองว่าคือเหมือนกับว่ารางวัลล่าสุดเนาะที่น้องได้รับมีคอมเมนต์จนทางด้านค่ายของเขาเนี่ยได้ออกมาประกาศว่า น้องเนี่ยจะมีเวลามารับรางวัลกับเราไหมเพราะว่างานแน่นมากๆนะครับทุกคนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอิมมองว่าทุกๆรางวัลที่เกิดขึ้นย่อมเป็นผลดีเสมอเมื่อศิลปินที่คุณเลือกได้รับรางวัลนั้นๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าด้อยค่านะทุกคนรางวัลต่างๆมีคุณค่าทางจิตใจนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนาะอุ้มอิมเชื่อว่าเนี่ยแม็กกี้เนี่ยตอนนี้คือเขาอึ้งนะเขาอึ้งในกระแสของอุ๋งอิ๋ง นะครับคือจนเขาได้ออกมาโพสต์นะครับทุกคนว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งคือมาแรงมาก นะครับตอนแรกอยู่ top 5เอาจริงตอนแรกที่ คุณกี้เนี่ยคือได้มีการประกาศผลรางวัลออกมาครับทุกคนคืออุ๋งอิ๋งเนี่ย คนยังไม่รู้ตอนนั้นอุ้มอิมยังไม่ได้ทำข่าวแต่พออุ้มอิมทำข่าวปุ๊บนะครับแฟนๆนี่คือแห่กันไปกดไลค์กันเยอะมากๆตอนนี้ก็คือจะ 9,000 คะแนนแล้วทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเดี๋ยวส่วนพ่อๆแม่ๆท่านไหนที่ ยังไม่ทราบเนาะว่าลิงก์ไหนอะไรไงวันนี้เดี๋ยวอิมจะปักลิงก์อีกหนึ่งครั้ง นะครับเดี๋ยวอิมจะปักลิงก์นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยตามเข้าไปกดกันเยอะๆนะครับทุกคนนะ เพราะมากนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้ไม่ใช่ดิอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพราะมากเมื่อคืนนี้น้อง check sound อะไรนะเมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยานักร้องบ้านนอกอ่ะ โอ้โหทุกคนอุ้มอิมเข้าไปฟังจังหวะนี้พอดีคือเข้าไปเจอจังหวะที่น้องร้องแบบ check sound เพลงนี้พอดีคืออุ๋งอิ๋งคือแบบขนลุกมากนะครับขนลุกสุดๆเลยนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดโหวตนะครับก็รีบๆไปกดกันเนาะกติกาง่ายๆเลยคือกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดโกรธได้หมดเป็นนับเป็นคะแนนหมดนะเขานับความว่ากดไลค์กดแชร์เยอะ แล้วก็แคปรูปเนาะสำคัญเลยก็คือแคปรูปน้องไปลงไปคอมเมนต์อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคะแนน ก็แปลว่าน้องเนี่ยคะแนนแบบเป็นหมื่นละตอนนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเนาะ นะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ ก็ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้วตอนนี้ในแฟนเพจคือคนถามอุ้มเข้ามาเยอะมากๆ นะครับ คนถามอุ้มเข้ามากันแบบโอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนเนาะ อุ้มก็ทยอยส่งลิงก์ให้เนี่ยตอนนี้ก็คือทยอยส่งลิงก์ให้นะสำหรับคนที่เข้ามาถามนะครับ ตอนนี้คะแนนน้องยังยืนหนึ่งนะครับสำหรับแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับที่ ได้มีการถามอุ้มมันเข้ามาเนาะ คะแนนของอุ๋งอิ๋งก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเดี๋ยวเผื่อมีการโอ้โหเขาแบบแชร์ลงด้อมอะไรกันแบบนี้แล้วแบบ ยอดไลค์มาแบบรัวๆแบบนี้เนาะทุกคนก็เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมไปกดโหวตกันนะครับสำหรับ Ikki Award 2024 ครับ